อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับผมทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ว่าเฮาสิลาบงัวน่ะครับผม มีข้าวคั่วข้าวหยังใส่ คือข้าวคั่วนี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวเฮาจะมีอีก ไปมือเวียนมือจังน้อยล่ะครับไปซุมื้อไร
นี่สุกจ้ะ
เอา เด้อครับ นี่เขาเอิ้นว่าลาบ
เอาก้อยนี่ซอยบ่พ่อ
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อป้อมสิพามาเฮ็ดหยังน้อบัดนี้
อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับผมทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ว่าเฮาสิลาบงัวน่ะครับผม ก็ ลาบนี่ละ จังซี่ละว่าเฮาว่าสิลาบก็เป็นลาบแหละครับบ่ได้เป็นซอย
ฝากแหลกแหลกเนาะพ่อใหญ่ เอิ้นเพิ่นก่อนไปหยังพ่อใหญ่ก่อนสิเฮ็ดแนวกิน
โอ้บ่ทัน
เอิ้นพี่เอิ้นน้องไหม
เอาก็เอื้อนทุกผู้ทุกคนแหละครับมาครับมา การอยู่กันกินผู้ใดก็บ่ทันอยู่กินข้าวกินน้ำก็จังมาอยู่มากินนำกันเด้อครับกำลังเฮ็ดอยู่ครับผม เนี่ยกำลังเฮ็ดแหละครับว่าเฮาสิฟักสิลาบสิหยังนี่ล่ะ
เนี่ยงามเด้อเนี่ย
บ่แม่นงัวใหญ่เดะเนาะ
จักแล้ว
คันงัวใหญ่มันสิเป็นเส้นใหญ่ๆนั่นแหม เนื้องามพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ หอม
ล้างบ่ต้องหั่นซะก่อนเวลาเฮาสับเฮาหยังมันจังบ่ เป็นแจ่วจุงมา
ทางอื่นเพิ่นก็ละลงได้ต้มอึ่งย่างอึ่งแล้วเจ้าของมิดอิ่มซิมอยู่
บ่แม่นในตลาดเริ่มมีมาขายแล้วบ่แม่
จักบ่ได้เข้าตลาดจักเที่ย บ่เห็นนะ คันมีก็สิอยู่ทางหนองแวง
ขายก็สิบ่ไหวดอก <laughs> มันแพงเนาะช่วงนี้เนาะ
200 300พู้นแหล้วใหม่ๆ จ้าบัดนี้ก็ฟักแล้วเนาะพ่อใหญ่ โอ้มาสีงามแท้
นี่คือลาบงัวเด้อครับ มื้อนี้เฮาลาบ นี่เนี่ยเฮาก็ต้องใส่เกียร์ละ ก่อน ผู้ใดกินดิบได้ก็กิน กินบ่ได้ก็เอาไปคั่วไป อ้อมไปแกงไปถูกต้องแล้วครับผมเพราะมันว่า กินบ่ได้ก็บังคับกินบ่แม่นนี่ นี่ก็ต้องให้เขาเจ้าว่าโอ้กินดิบบ่ได้เด้อ เอาไปคั่วไปหยังแนวว่าซั่นโอเคครับผมบ่ได้ว่าอิหยังกัน บ่ได้กินดิบได้ก็กิน นี่คือลาบแหละครับผมมื้อนี้เอาใส่เข้าไปแล้ว นี่เราต้องใส่พริกน้ำจังหน่อย
อย่ายกสูงเด้อพ่อใหญ่ลง
นี่คือพริกขั่วแล้วครับพริกขั่วพริกป่น ใส่เข้าไป งามแล้วครับผม คิดเดี๋ยวก่อนครับเพราะมันล้มมันติดปลิวก็ดังกัน
ผู้อยู่ใต้อะ <laughs> เจ็บตายจืน
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นี่แหละครับเพื่อนเขาเอื้อเจ้าเอิ้นว่าเป็นลาบเป็นขั่ว ต้องใส่ข้าวคั่วมันจึงนัวว่าเฮ็ดจังไดก็บ่แซ่บบ่คือถ้าเฮาบ่มีข้าวคั่วเขาหยังใส่ คือข้าวคั่วนี่เป็นตัวสำคัญนี่ครับบ่ธรรมดาเด้ แต่ว่าก็จะใส่หลายเกินไปกะว่าให้สมเนื้อสมหนังนั่นล่ะ เอาพอแล้วครับผม นี่ตัวซอยเด้อครับ เพราะว่า เฮาบ่มีบี เฮาต้องหาบีแบบนี้ โอ้เสียงดังปักแซ่บบ่วะบีเพิ่นไหม ขมนัวตัวนี้เอาใส่เข้าไปครับขมนัว ครับเราก็จะใส่หลายเกินไปใส่แบบให้ได้เนื้อได้หนัง ให้แซ่บให้นัวพอดี คุณน้ำปลาวาเข้าไป โอเคมาไว้แล้ว ทางพี่กับเป็นผักเลยครับอันนี้นี่คือหอมแดง หอมแดงหอมบัว ครับใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะมีอีกเดี๋ยวนึงบอกนาวท่านใส่เด้อครับ ว่าใส่พร้อม ผมยังไม่ได้ใส่ดูเดี๋ยวผมลืมเป็นแต่รถมอไซค์คันใหญ่กว่าของนาวผมก็ลืมเนาะ จอดอยู่กูสองมือมันจึงไปเอาเนาะ ที่สิว่าแต่บักนาว <laughs> มันบ่แน่นอนนี่บัดทำให้ทำมาเจ้าก็ลืมมือกันบัดนี้ ลืม จักรยานมันละ3 มือก็หาก็บ่เห็นมันละอันจักรยานเจ้าของมันมา เอา เบิ่งเด้อครับบัด โอ้นี่เขาเอิ้นว่าได้เนื้อได้หนัง ไก่ก็มาหาดิครับพี่น้องยามนี้อยู่ได้กินก็ได้แนวเลี้ยงเพิ่นเนาะก็อยู่นำกันนั่นล่ะ ไม่ ละสัตว์วะแกนโกโก้ตัว ผักบ่ถึงมันต้น นี่มันยังแม่น หมดพอดี พอดีพองาม
ป๊าด เป็นตาตกใจแท้
ซิมเนาะ ซิมหน่อยก็บ่จักแล้วว่าจักสิแซ่บสิจางสิเค็ม
คันแม่นแนวกินมีน้อยน้อยนี่ผู้อยู่นำนี่เครียดเลยเดะเนาะ
ซิมหลายตัว ครับ
หน้าบูดใส่กันพู้นแหล้ว
อยู่หลายคนตายพอดี
<laughs>
หน่อยเขาก็บ่ซิมหลายแล้วเนาะซิมแหน่หน่อยตัวกันมันหน่อยเนาะ
ได้บ่พอ
โอ้ เป็นตาแซ่บคักเนาะ
จังแล้วเนาะ
เอาจ้ะพี่น้องพาหาพาข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง โอ้แล้วเนาะพ่อใหญ่บัดนี้
เดี๋ยวนี้ครับผมพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้ สิได้อยู่ได้กินข้าวกินน้ำกินปลาแล้วครับมื้อนี้บ่ได้
ครับพี่น้อง
ไปหาปูหาปลาอย่างนี้ครับมื้อนี้ก็ ธรรมดาไปมันก็ต้อง ไปมือเวียนมือจังน้อยแหละครับไปซุมื้อไรครับ บ่ไหวเด้อครับแต่บัดนี้ก็ โอ้แขนก็ตีงแฮงบ่ได้อยู่ว่าจะตึกแหบ่ได้
อันนี้ลาบ
ก็เพื่อนพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกัน
อันนี้ก้อยดิบเนาะพ่อใหญ่ นี่สุกจ้ะ
เอา นี่ล่ะคือบ่ได้บังคับกันว่าผู้ใดกินสุก
เทิงดิบเทิงสุกมื้อนี้
ผู้ใดกินสุกได้ก็กินสุกไป ผู้ใดกินดิบได้ก็กินไป
แซ่บพี่น้อง เอาสุดใจเพิ่นว่าให้สุดใจเอิ้นแหน่พะนะเอิ้นพี่เอิ้นน้อง
นี่คือ
โอ้ย
ผักนั่งเลือด
เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเด้อครับมากินข้าวนำกัน แต่ว่า ผมก็เอิ้นอยู่ดอกแต่ว่าผมเอิ้นบ่เป็นคือพ่อปอม
โอ้ยคนเฮาก็เอิ้นกันทุกผู้ทุกคนล่ะครับผม ถึงสิอยู่ไกลอยู่ไกลก็เอิ้นเบิดแหละครับ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เอ่ยชื่อหยังก็
ก็
ลางเที่ยเฮาก็จำเพิ่นได้บ่ได้เนาะชื่อก็ได้เนาะ
ทุกท่านเลยพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ
ครับ นั่นล่ะครับ
นี่ครับดิบ
เอาเด้อครับบัด เอาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกผู้ทุกคนเด้อมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ
เฮ็ดจั่งซี้ก็แซ่บลาบพี่น้อง
เขาเอิ้นว่าลา
ลาบแม่นบ่
บก้อย
ข้าวก้อยนี่ซอยบ่พ่อ
แม่น
คันก้อยนี่สิดิบ นี่จั่งแม่นลาบสุก เพิ่นว่า <chuckles> คันลาบคือลาบสุก ไปสั่งยามใดเพิ่นก็เอาก้อยรึลาบพะนะ มันต่างจั่งใดก็เลยว่า คันก้อยก็ดิบ
นี่แหละ
คันลาบก็สุกพะนะเพิ่นว่า
นี่แหละคนลาวตั๋วกัน
<chuckles>
สั่งลาบ สุกหรือดิบ ก้อยสุกหรือดิบ
กินหมดว่าแต่สิว่าลาบว่าก้อยก็สร้าง
ก็เป็นเนื้อตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน โอ้ เขาแซ่บเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ถามแหน่พ่อใหญ่
แซ่บครับพี่น้อง
กินดิบแล้วกับกินสุกอันใดแซ่บกว่ากัน
มันบ่แซ่บปนกันเดะ ถามมาเบิ่งเลย ว่า รสชาตินี่ มันสิต่างกันแบบใด แค่ว่าสุกกับดิบทีนี้ สุกก็แซ่บไปแบบหนึ่ง ดิบก็แซ่บไปแบบหนึ่งครับผม
จ้ะ แซ่บทุกอย่างแต่ว่าแซ่บไปคนละอย่าง
แม่น
แม่นพี่น้องแม่นมันเป็นคือจั่งพ่อปอมว่าแหละ
ผู้มักสุกนี่ก็แซ่บสุกบักใหญ่
อืม
ผู้มักดิบก็แซ่บดิบบักใหญ่นี่ล่ะ คือว่ารสชาตินี่บ่หนีกันไกลหรอกครับผม
ผมว่าสมัยแต่กี้ ก็คือแบบ กินหยังก็สิกินสดสดเลยเนาะ
แม่น
มันเลยสิเป็นธรรมเนียมประเพณีมานำเลย
ผมสิเว้าให้ฟังบาปบุญคุณโทษเนาะครับอย่าสว่าเว้านั่นเว้านี่เนาะ ผมเป็นเด็กน้อย ผมเปลี่ยนเขาเจ้าขางัวเนาะขางัวปันพูดนี่ล่ะ
อืม
ไปเห็นเพิ่นละยำกินอยู่สวดสาดสวดสาดอยู่อ้อมงัวนั่นแหมคืองัวจังเตียงเฮานี่ล่ะ โครงกระดูกบักใหญ่ เขาเจ้าเอาตับเอาไตอยู่หยังออกหมดเลียดกันไปหงอยู่ในโครงเนาะ
ครับ
พญเกียมเราก่อนเอามือกอบเลียดในโค้งไหม
อืม
กอบแล้วก็หอบ เพิ่นบ่ หอบกินเลียดพวดพวดอยู่ โตก็ถึงย่านถึงเบิ่งเนาะมันนี่เนาะเป็นเด็กน้อยมันบ่จักบ่ล่ะ เพิ่นเว้ากันว่าโอ้ก็แซ่บคักแท้ เลียดในโค้งเพิ่นว่าเด้
อืม
เอาไปว่ากินนำกัน
มันอุ่นติพ่อใหญ่ มันอุ่นติเพิ่นว่าเลียดคาโคง
มันฮ้อนฮ้อนวือๆคือน้ำต้ม
ง่ายว่าเลือดมันใหม่เนาะมันสิอุ่น
โอ้ยเห็นก็จะกิน ก็บ่อยากกินดอกย่าน ตั้งหากพุ่นละ
ยักษ์ <laughs> ยักษ์นั่งอ้อมงัว งัว บ่ทันได้ปอกหนังออกเพิ่นเวียนเอาแต่บักพร้าวมันพากันนั่งปาดกินโอ๊ยไปเห็น
เลยย่าน มาแต่พุ่นล่ะเขาเจ้าก็ บ่ย่านเลยล่ะ ธรรมดาบุญจังซี่หยังสิเขาเจ้าขางัวขาควายจังซี่เขาเจ้าปันพูดกัน
อืม
เป็นบุญจังซี่บุญระเวียนนะ ตั้งเจียตัวก็ได้แต่กระดูกกันล่ะ <laughs> เอามาต้มให้แกงเนาะ
ไปบ่ทัน
ปั่นกันหลายเนาะ
อ๋อ
โอ้ย
หมู่บ้านหนึ่งก็ปันกันตัวหนึ่งจั่งซี้
ฮ้วย คันเป็นบุญนี่ คุ้มนั้นก็ฆ่าคุ้มนี้ก็ฆ่า
เฮียนอร่อยนี่บ่มัน เฮียนอร่อยดิ
บ่แม่นสิเป็นสองโตสามโตพู้นติ เป็นบุญแต่ละเที่ยเนาะ แต่ละบ้านเนาะ
แม่น
แบ่งพูดเนาะ
แม่น ได้ผู้ละ25ผู้ละ50ผู้ละ100จั่งซี้น่ะแต่กี้
ยามพี่ยามน้องมาเฮาก็สิได้อยู่ได้กินทุเฮียนนะ ซุมื้อนี้ บ่ได้เด้อครับอย่าพอมาไกลกันเด้อซุมื้อนี้ โควิดหลาย
แม่นครับแม่น
<laughs> ตามแต่เขาพ่อแม่พาเฮ็ดบุญจังซี่ โอ้ยสิว่าได้กินข้าวปุ้นอย่าคิดว่าสิได้กินง่ายสิ บีบจนเอามือพงพุ่นน่ะ ข้าวปุ้นก็ข้าวปุ้นมันอีหลีน่ะเพิ่นเฮ็ดเอง คือเจ้าเฮ็ดแทบทุกเฮียนนั่นล่ะ เฮ็ดแล้วก็บีบ เขาเจ้าบ่ได้เข้าเลี้ยวปานนี้เข้าบุญ เข้ากันแต่ละเที่ยนี่พุ่น เป็นเดือนพุ่นจังสิได้เห็นเป็นบุญได้เนาะ เขาเจ้ากล่าวกัน
หมักน้ำ อั่น หมักข้าวนี่นะ
แม่น
ไปว่าได้ไปตำ
มักแล้วว่าเราได้ไปตำอีกต่างหากเด้วะเนี่ย โอ้ยขกมองว่าซั่นจนเหลี่ยม <laughs>
ตำช่วยกัน
ขึ้น ตำซอยกันเนาะบ่ตำซอยในสัวสีแล้วเนาะ แต่ว่าหางงมังจนเหลี่ยมวะ
ผู้บ่าวผู้สาวนี่ โอ๊ย แตกกันหมดล่ะ
<chuckles>
ว่าผู้สาวก็ไปหากันหม่องซั่นละ
ยามบุญไปตำข้าวปุ้นช่วยสาวนั้นสาวนี้ โอ้ ม่วนเดะแต่กี้
ผู้ใดผู้ดีผู้บ่าวทั้งหลายครับบัดนี้ ญาติกันโอ้ยญาติกันตำเงื่อนหางคงมอง ยู่กันล้มกระทอกันเนาะ นั่นถึงหางอันหางคก นี่ก็เอิ้นก็ยังคงมองนะ
กุกมอง มองกะเดีย
มันยาวดิ ซ้ำนี่ซ้ำรถมอไซค์หมดดิ
กกมอง กกมอง
แม่น
เขาเหยียบพี่พุ่นปึ๊กลึกถึงพุ่นน่ะ สิเป็นพ่อเป็นแม่คือบ่ได้ผู้เขาเจ้าเก่งเขาเจ้าสิไปนั่งอยู่ปากโคกนั่นล่ะ
ถ้าปัดข้าวปุ้น
คุมื้อบ่มีแล้วมั้ง
มี
บ่มีแล้ว
อยู่บ้านเรามีอยู่ของพ่อใหญ่ซายนี่ล่ะ เขาเฮ็ดไว้ถ้าตำข้าวเขียบยามบุญเดือนสี่
อ๋อ
มีผู้เดียวนี่ล่ะ
มีแต่ว่าคนบ่ตำซุมื้อนี่
อนุรักษ์ไว้
อืม
เขาใส่เคียงบด
ตำอยู่ยามเพิ่นเฮ็ดข้าวเขียบ
โอ้ตำแต่เล็กใจหลีตำข้าวปุ้น สังเกตรถตำเขากินนะ บ่สว่าแต่ข้าวปุ้นนะ คงมองนั่นล่ะเพราะว่าลุงศรีตะกี้ หมดบ้านยังเห็นนี่มีลุงเดียว ของแม่เหี่ยม
ต่อคิวสี
โอ้ยไปยังไงไปติดเคียงซอยแล้วเสียไปดึงสายพานซอยกัน อันนี้เขาจะเอาอะไรตำกินดิตำเขา โอ้ขันว่าถ้าตำเขากินมาได้ หน้าตัวยากยาก นอนไปนอนดีแมวไม่ทาง ให้มันตำซอยกัน ตำโดนดิว่ามันตำเจียวดิ ตำเนาจะได้คู่ถังนึงหมดละเขาอ่ะ เพิ่นนี่ตำแล้วเพิ่นก็จกออกมาเพิ่นสิฟัดดอกฟัดดอก แล้วก็ลงแหตำอีกอยู่หั่นล่ะ ก็จะได้กินเขาอัน หนึ่งเฮานี่จ้ะ คันบ่ตำก็บ่ทันคือลุงเสียลุงเดียวลุงเสียลุงสีตายไปเลย
หนักอีก
โอ้ยเขาเต็มลุงเสียอยู่ก็บ่ได้กินมาเลย นี่ทำไมตะกี้เป็นนี่เลี้ยงละ ไปยามไหนได้ไปติดตะเคียงซอยเพิ่นดึงสายพันธุ์อยู่ว่าตัวสิตายไปได้ก็ได้
อืม
เป็นไดพ่อใหญ่กินข้าวมื้อนี้
โอ้ยเสียครับกินข้าวก็ต้องแซ่บงวดตัวครับ
แซ่บคักอะ
กินข้าวบ่แซ่บก็สิวางให้เนาะคนเฮาก็ได้
อากาศก็ดีดีพี่น้อง
โอ้ นี่เขาไอ้ฟ้าครึ้ม ครึ้มตลอดเวลาครึ้มทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าก็ใครแน่ก็แดดอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
ถ้าถึงแดดเผาผลาญนี่ดีดิ
อากาศมันอ้าว
ครับ
มัน ร้อนอยู่แต่ว่ามันบ่มีแดดไคแน่
คล้ายๆปกคลุมเนี่ย
อืม
แล้วไปพูดละทั้งบ้านไอ้ซับห้องมันเจ๊กซับหมดละหรือเบิ่งแล้วฝนนี่ไปอีกแล้วบุงานมันว่าโอ้ยต้องฟ้าหรูปะนะวะ ยุคกับบ่ไกลกันนี่ล่ะ ทั้งเฮากับพ่อลิ้นเนาะ
ครับ
ถ้าเราว่าโอ้ตกแห้งมันว่าไอ้ซับเพิ่นก็ มากินข้าวกินน้ำกันให้นอนกันตอนคืนนี่ล่ะ คือใส่น้ำมันยาไปแล้วแล้ว เสียไป บ้างสิก็ ยัง ลงลายบ่ดี เทียบมาหมาไปก็ยากอีกละคนเฮาก็ได้ก็ว่าสอดแจ้งแล้วจังกลับบ้านกันจองกินข้าวกินน้ำขึ้นสนุกว่าเพิ่นกลับแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำจังซี่แล้วก็ เฮาสิไปจังไดจังไดก็จังเว้าจังว่ากันอีกเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยครับบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับว่าผู้ใหญ่ผู้ไกล วันนี้ผมก็สิ ลาพี่น้องไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปทางไหนหรือไปหาทางไหนก็จังว่ากันต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ